สนับสนุนโดยแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้า300 อิ่มอร่อย รักคุณไม่เปลี่ยนแปลง
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Biz Connect ไม้เด็ดการตลาดนะคะ กันทุกวันอังคารกับดิฉันทอยจอยกนกวรรณมณีแสงสาครค่ะ พูดถึงในเรื่องของธุรกิจหรือว่ากลยุทธ์ต่างๆของแต่ละแบรนด์กันแล้วนะคะ เชื่อว่าหลายๆแบรนด์ส่วนใหญ่ในปัจจุบันนะคะ ก็จะต้องยึดในเรื่องของเทรนด์หรือว่าไลฟ์สไตล์ของผู้บริโภคเป็นหลักอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ต้องพูดเลยค่ะว่ากระแสในยุคปัจจุบันนะคะ เชื่อว่าหลายๆคนนะคะ ก็คงจะต้องหันมาอินกับเทรนด์ในเรื่องของการดูแลสุขภาพ แล้วก็ร่างกายของแต่ละคนเนี่ยให้สมบูรณ์กันเพิ่มมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ค่ะเราจะมาดูในเรื่องของกลยุทธ์การตลาดของแต่ละแบรนด์กันด้วยนะคะ ว่ามีความน่าสนใจยังไง เพราะว่าวันนี้นะคะ สิ่งที่ดิฉันจะนำมาเลือกมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันก็คือเรื่องของแบรนด์ที่เรียกได้ว่าเป็นสปอร์ตแฟชั่นค่ะ แบรนด์นี้นะคะมีความน่าสนใจ แล้วก็เชื่อว่าทำให้หลาย ๆ คนที่ชื่นชอบในเรื่องของกีฬาเนี่ยสามารถนำเอาแฟชั่นเนี่ยมาใส่ลงในตัวเอง แล้วก็สร้างออกมาเป็นรสนิยมของตัวเอง หรือว่าเป็นไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนได้อย่างชัดเจนกันอีกด้วย ว่าแต่แบรนด์สปอร์ตแฟชั่นนั้นจะเป็นอะไร แบรนด์ไหนและมีความน่าสนใจยังไงบ้างนั้น เดี๋ยวสักครู่กลับมาพบกันในช่วงหน้าค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ Biz Connect ไม้เด็ดการตลาดนะคะ อย่างที่ดิฉันได้เกริ่นไปในช่วงแรกนะคะ ว่าวันนี้ค่ะเราจะมาดูในส่วนของกลยุทธ์หรือว่าไม้เด็ดการตลาดนะคะของแบรนด์แฟชั่นที่เป็นในเรื่องของทั้งในเรื่องของเสื้อผ้าหรือว่าอุปกรณ์ทางด้านกีฬานะคะ แล้วก็รวมไปถึงด้านแฟชั่นด้วย แบรนด์ที่ว่านี้ก็คือแบรนด์ ADIDAS นั่นเองค่ะ แบรนด์ ADIDAS เนี่ยนะคะก็เติบโตนะคะขึ้นแล้วก็ก่อตั้งขึ้นจากประเทศเยอรมนี เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ ADIDAS ของประเทศไทยนะคะเขาได้รับนโยบายจากประเทศหลักที่เป็นต้นแบบในการคิดค้นแบรนด์นี้ขึ้นมานั้นก็คือ ปัจจุบันนะคะเขาบอกว่าจะต้องเน้นในเรื่องของการใช้สื่อออนไลน์เนี่ยที่จะเจาะเข้าถึงกลุ่มเป้าหมาย หรือว่าผู้บริโภคที่เป็นคอน sumer หลักเนี่ยเป็นส่วนใหญ่ค่ะเพราะเขาบอกว่าปัจจุบันเนี่ยไลฟ์สไตล์แล้วก็พฤติกรรมของผู้บริโภคนั้นเปลี่ยนไปค่ะ เพราะว่าเขาจะเน้นในเรื่องของการใช้อินเทอร์เน็ต การใช้แท็บเล็ตหรือว่าแล็ปท็อปแล้วก็รวมไปถึงมือถือสมาร์ทโฟนต่างๆเนี่ยนะคะเข้าถึงข้อมูลต่างๆได้มากขึ้น เพราะฉะนั้นการที่จะเจาะกลุ่มลูกค้า หรือว่าผู้บริโภคในปัจจุบันที่เขาเน้นว่ามีการแตกลายแล้วก็สร้างแบรนด์ต่างๆ แล้วก็ทำให้เสื้อผ้าแล้วก็สินค้าหลากหลายของแบรนด์ ADIDAS เข้าถึงวัยรุ่นมากขึ้น ก็คือการที่จะใช้ เรื่องของสังคมออนไลน์นี่แหละค่ะเป็นหลัก เพราะฉะนั้นเนี่ยกลยุทธ์ของเขาในปัจจุบันนะคะ ก็ทุ่มเม็ดเงินเนี่ยไปหลายร้อยล้านเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าปีนี้เนี่ยทางผู้บริหารของ ADIDAS ประเทศไทยเองเขาก็บอกว่ามีการทุ่มเม็ดเงินไปกว่า 2 เท่าเลยทีเดียวนะคะ ว่าแต่ในส่วนของกลยุทธ์ของแบรนด์ ADIDAS ประเทศไทยที่เขาสร้างฐานให้กลุ่มวัยรุ่นเนี่ยหันมาใช้แบรนด์นี้ที่เรียกได้ว่าเป็นทั้งในเรื่องของอุปกรณ์หรือว่าเสื้อผ้าแฟชั่นทางด้านกีฬาแล้ว ก็ยังสามารถมาใช้ได้ในปัจจุบันนั้นจะเป็นยังไงบ้างนั้น ไปชมกับไม้เด็ดการตลาดของแบรนด์ ADIDAS กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ช่วงนี้นะคะ Biz Connect ไม้เด็ดการตลาดนะคะทอยจอยค่ะ ก็มาอยู่กับคุณจ๊อบแล้วนะคะ ที่เป็นผู้บริหารของแบรนด์ ADIDAS ค่ะ สวัสดีค่ะคุณจ๊อบค่ะ
ผม
ถามด้วยค่ะว่าณปัจจุบันแบรนด์ ADIDAS เนี่ยที่เรียกว่าเป็นทั้งแฟชั่นเป็นทั้งเรื่องของสปอร์ตนี่เป็นยังไงบ้างคะ
ตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมานะครับถือว่าแบรนด์ของเราเนี่ยได้รับการตอบรับจากผู้บริโภคเนี่ยดีมากๆนะครับ เราเติบโตทั้งในส่วนของการตลาดนะครับถึงแม้ว่าปีที่แล้วเนี่ยจะถือว่าเป็นปีที่เติบโตมากๆเนื่องจากเป็นปีฟุตบอลยูโรนะครับแต่ด้วยความที่ปีนี้เองเนี่ยเราเนี่ยได้ออกผลิตภัณฑ์หลายๆตัวที่เรียกได้ว่าไม่ว่าจะเป็นในช่วง category ของการวิ่งนะครับเราได้ออกสินค้าที่ชื่อว่า Boost ที่ถือว่าเป็นรองเท้าวิ่งที่ดีที่สุดในตลาดคู่หนึ่งตอนนี้นะครับมากกว่านั้นคือใน category ของฟุตบอลเองเนี่ยเราก็ออกรองเท้าที่ชื่อว่า Nitro Charge นะครับถือว่าทำให้ตลาดตื่นตัวมากๆนะครับและทำให้ยอดขายของเราเนี่ยได้โมเมนตัมอยู่ครับผมส่วนของแฟชั่นเองนะครับปีนี้เองเราอย่างที่ผมได้แถลงข่าวไปเมื่อ 2-3 อาทิตย์ที่แล้วนะครับว่าเราเปิดตัวแบรนด์น้องใหม่อย่างแบรนด์ ADIDAS Neo นะครับที่ จับกลุ่มเด็กลงไปอีกนะครับเด็กมัธยมปลายถึงมหาลัยตอนต้นถ้านึกไม่ออกจะประมาณเด็กฮอร์โมนนะครับก็จะเป็นน้องๆที่ แฟชั่นหลากหลายนะครับไม่ได้แค่รองเท้าผ้าใบอย่างเดียวไม่ใช่แค่เสื้อยืดอย่างเดียวนะครับนั่นก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ประสบความสำเร็จมากนะปัจจุบันนะครับแล้ววันนี้ครับก็ถึงเวลาที่เราจะเปิดตัวแฟชั่นแบรนด์ที่อยู่มานานมากและนี่ถือว่าเป็นหนึ่งแบรนด์คลาสสิกของโลกเลยนะครับคือ ADIDAS Originals ที่สาเหตุที่ผมว่าเปิดตัวหมายความว่าวันนี้เนี่ยเรามีโอกาส ที่จะเปิดร้านใหม่เปิดบ้านใหม่ของเรากันครับ
ค่ะต้องถามคุณจ๊อบด้วยค่ะว่าในฐานะที่ เป็นผู้บริหารของแบรนด์ ADIDAS แล้วก็แบรนด์นี้ก็ถือได้ว่าเป็นแบรนด์ที่ติดระดับโลกอยู่แล้ว ความโดดเด่นที่น่าสนใจแล้วก็คอนเซปต์ของแบรนด์นี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็แบรนด์ ADIDAS เองนะครับต้องถือว่าเป็นหนึ่งแบรนด์ที่เราไม่หยุดเรื่องเทคโนโลยีนะครับไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาสินค้าทุกชนิดให้นักกีฬาทุกคนเนี่ย สามารถพัฒนาตัวเองได้หรือช่วยให้นักกีฬาทุกคนเนี่ยอย่างน้อยที่สุดเนี่ย บาดเจ็บน้อยลงวิ่งเร็วขึ้นสักเสี้ยววินาทีนะครับหรือว่าทำให้เขาเนี่ย มีโอกาสที่จะ ไม่บาดเจ็บนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย นวัตกรรมทุกอย่างถือว่าเป็นจุดเด่นของเรา เช่นเดียวกันกับมุมของแฟชั่นนะครับซึ่งมุมของแฟชั่นเองเนี่ยเราก็ได้รับความร่วมมือเยอะมากๆจากศิลปินหลาย ๆ ท่านที่มาช่วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเจเรมี่สกอตที่หลาย ๆ คนก็คงทราบแล้วเพราะว่าดังมากๆนะครับหรือว่ามีอีกศิลปินหลาย ๆ คนสเตลล่าแมคคาร์ทนีย์ก็เป็นหนึ่งในศิลปินที่มาช่วยกันนะครับทำให้แบรนด์แฟชั่นของเราแข็งแรงขึ้นครับ
ค่ะ และอย่างในประเทศไทยล่ะคะ จะต้องมีการวางกลยุทธ์หรือว่าไม้เด็ดการตลาดอะไรยังไงที่ทำให้แบรนด์นี้นี่ยังครองใจผู้บริโภคอยู่หรือเปล่าคะ
ก็แน่นอนครับในส่วนของเมืองไทยนะครับ ต้องเรียกได้ว่าเป็นประเทศที่เราทำการตลาดกันเข้มข้นมากนะครับเป็นหนึ่งในประเทศที่ผมเชื่อว่าทุกๆแบรนด์เนี่ยถ้าไม่ทำการตลาดอย่างจริง ๆ จังๆเนี่ยอาจจะอยู่ไม่ได้นะครับ ADIDAS เองเนี่ยถือว่าเราบุกจริงๆนะครับสำหรับปีนี้ เพราะว่าอย่างที่บอกไปเราบุกทุก category พร้อม ๆ กันนะครับเราบุกทุกประเภทกีฬานะครับในขณะเดียวกันแฟชั่นเองเนี่ยเราเปิดแบรนด์ใหม่เปิดหน้าสู้นะครับแล้วก็เราเนี่ยใช้วิธีการที่ทำให้เกิด Talk of the Town มากที่สุดนะครับอย่างล่าสุดเราเองก็ได้น้องเก้าจิรายุนะครับมาเป็น brand ambassador เรียกว่า ไอคอน นะครับเป็น local icon คนแรกของ Southeast Asia ก็ถือได้ว่าเป็นหนึ่งอย่างที่เราไม่เคยทำมาก่อนครับ และเราก็พยายามอย่างมากครับ ที่ทำให้ตลาดเนี่ยรับรู้นะครับ แล้วก็ให้เกิดปากต่อปากกันนะครับผม
ค่ะ อย่างถ้าเห็นเสื้อผ้าอย่างเสื้อแจ็คเก็ตที่คุณจ๊อบใส่อยู่หรือว่าที่ทอยใส่อยู่เนี่ยค่ะก็จะเห็นความโดดเด่นในเรื่องของแฟชั่น แล้วก็เอามาผสมผสานกับเสื้อผ้าที่เป็นแบรนด์ของกีฬาได้อย่างชัดเจน ตรงนี้นี่มีแบบมีการวางกลยุทธ์ยังไง หรือว่ามีการใช้โซเชียลมีเดียเพื่อที่จะให้เข้าถึงกลุ่มผู้บริโภคด้วยหรือเปล่าคะ
ก็เรื่องของเรียกว่าดีไซน์นะครับ เราเนี่ยเป็นหนึ่งในแบรนด์ที่คลาสสิกที่สุดละ ถ้าจะนึกถึงเสื้อแจ็คเก็ตสักตัวหนึ่งใช่ไหมครับ ถ้าจะนึกถึงเสื้อแจ็คเก็ตที่ใส่จะว่าหน้าหนาว หรือหน้าไม่หนาว แต่ว่าอยากจะใส่ให้มันดูหนาว ADIDAS 3แถบที่มี 3 แถบตรงไหล่ไล่ลงมา ก็ถือว่าเป็นหนึ่งไอคอนของเสื้อแจ็คเก็ต ที่เราพยายามมานาน และมันอยู่กับ คนไทยมานานมากๆครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งตัวที่คลาสสิกมากๆ ในแง่ของโซเชียลมีเดียเองนะครับ เราเองมีทั้ง Facebook นะครับ เราเองมีทั้งแอปพลิเคชันนะครับ และเราเองเนี่ยก็ให้ความสำคัญกับสื่อออนไลน์อย่างมากครับผม
มีการเจาะเข้าแบบกลุ่มคนที่ใช้สื่อออนไลน์ในปัจจุบันหรือว่ากลุ่มวัยรุ่นที่เป็น target ใหม่ๆยังไงบ้างอะคะ
ก็ก่อนอื่นเลยเราเรียกได้ว่าลงทุนนะครับ กับ channel นี้กับสื่อการตลาดที่ involve เกี่ยวกับพวกดิจิทัลออนไลน์ทั้งหมดเนี่ยมากขึ้นกว่าปีที่แล้วมหาศาล นะครับ
พอจะบอกเป็นตัวเลขด้วยได้ไหมคะคุณจ๊อบค่ะเชื่อว่าหลายๆคนคงอยากทราบ
จะบอกได้ว่าเกิน 2 เท่าของปีที่แล้วครับ ที่เราใช้เพราะว่าเราเห็นจริงๆว่ากลุ่ม Target ของพวกเราเนี่ยซึ่งเป็นกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยนะครับ เขาให้ความสำคัญ กับดิจิตอลมากกว่าสื่ออื่นๆในปัจจุบันนะครับไม่ว่าจะเป็นสื่อสิ่งพิมพ์หรือว่าสื่อทีวีเองเนี่ยก็ยังคงมีบทบาทอยู่แต่ก็จะน้อยลดลงไปเรื่อยๆนะครับการที่จะโฟกัสหนึ่งอันให้เข้าถึงกลุ่มคนเนี่ย ไม่ได้ใช้แค่เงินทุนเท่านั้นนะครับ มันยังต้องการความคิดสร้างสรรค์นะครับมันยังต้องการแอปพลิเคชันใหม่ๆที่น่าสนใจนะครับและที่สำคัญที่สุดมันต้องการความต่อเนื่องในการสื่อสารคนกลุ่มนี้ด้วยครับ
และในเรื่องของการจัดงานอีเวนต์หรือว่าการส่งเสริมการขายต่างๆนะคะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญในการทำการตลาดของแบรนด์ ADIDAS ด้วยหรือเปล่าคะ
แน่นอนครับก็แบรนด์เราเป็นแบรนด์สนุกนะครับแล้วก็แบรนด์สนุกสนุกอย่างพวกเราเนี่ยมันจะให้ผู้บริโภคเนี่ยสัมผัสยากถ้าไม่มีอีเวนต์หมายความว่าถ้าผมจัดงานอีเวนต์ขึ้นมาสักงานหนึ่งให้มันได้บรรยากาศเหมือนอย่างวันเนี้ยที่เราจัดงานอีเวนต์ Originals เนี่ยทุกคนก็ได้บรรยากาศของ Originals นะครับจะมี Turntable ที่มี DJ มานะครับจะมีแขกรับเชิญหลายๆคนที่โอ้โหเห็นแล้วแบบมาได้ยังไงนะครับรวมถึงมีศิลปินหลายๆท่านด้วยนะครับมากกว่านั้นเนี่ย ทางพวกเราเองเนี่ยก็พยายามอย่างมากครับพยายามอย่างมากที่จะให้ consumer เองเนี่ยได้ experience นะครับได้มีประสบการณ์ในสิ่งที่เราเนี่ยอยากจะให้เขารับรู้นะครับแต่ว่าตัวเขาเองเนี่ยก็จะรู้ว่าในความเป็นจริง brand identity ของ ADIDAS เป็นยังไงนะครับ
งั้นท้ายนี้อยากให้คุณจ๊อบช่วยสรุปกันนิดนึงค่ะว่าในส่วนของไม้เด็ดการตลาดของแบรนด์ ADIDAS นี่คือมีส่วนไหนเป็นหัวใจสำคัญบ้างคะ
ต้องบอกว่าการที่ตามตลาดให้ทันนะครับการจะตามตลาดให้ทันเนี่ยมันจะต้องเข้าใจผู้บริโภคนะครับหมายความว่าผู้บริโภคของคุณเนี่ยมีพฤติกรรมเปลี่ยนไปยังไงบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมการบริโภคก็ดีนะครับหรือว่าพฤติกรรมการเสพสื่อก็ดีนะครับถ้าเราเนี่ยตามเขาไม่ทันเนี่ยโอกาสที่จะเจอกับเขาเนี่ยมันจะน้อยลงโอกาสที่จะทำให้สื่อนั้นเนี่ยใช้อย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยก็จะน้อยลงเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะเข้าใจผู้บริโภคเนี่ยในส่วนตัวผมถือว่าสำคัญที่สุดสำหรับแบรนด์ที่จะพยายามจะเอาใจวัยรุ่นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกีฬาหรือแฟชั่นก็ตามครับ
โอเคค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะคุณจ๊อบนะคะที่เป็นผู้บริหารของแบรนด์ ADIDAS ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมคะแหมแค่ได้เห็นสีเสื้อผ้านะคะที่ทอยจอยได้ใส่แล้วก็รวมไปถึงคุณจ๊อบนะคะที่เป็นผู้บริหารของแบรนด์ ADIDAS แล้วแหมสีสันสดใสเลยทีเดียว เข้าไปในช็อปที่เปิดใหม่นะคะที่สยามเซ็นเตอร์เห็นแล้วนะคะก็ต้องบอกเลยค่ะว่ามันเปลี่ยนรูปโฉมไปจากเดิมจริงๆนะคะจากที่หลายๆคนนะคะเคยคิดว่าเสื้อผ้ากีฬานั้นจะต้องมีแต่ว่าโทนสีในแบบเดิมๆแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเขาก็มีการ apply หรือว่า adapt นะคะแล้วก็มีการใส่ความเป็นแฟชั่นสดใสใส่เทรนด์เข้าไปใหม่ แล้วก็รวมไปถึงการ collaborate นะคะร่วมกับทางดีไซเนอร์หลากหลายที่เป็นชื่อดังของแต่ละแบรนด์ดังระดับโลกเนี่ยเข้ามาผสมผสานอยู่ในของเสื้อผ้า แล้วก็อุปกรณ์กีฬาต่างๆ เพื่อที่จะดึงดูดใจผู้บริโภค แล้วก็ท่ามกลางกระแสการแข่งขันที่รุนแรงเพิ่มมากขึ้นด้วย พูดถึงในเรื่องของแบรนด์ ADIDAS แล้วนะคะ แบรนด์ดังจากประเทศเยอรมนีนะคะ หลายๆคนเนี่ยก็คงจะทราบ แล้วก็จดจำกันได้อยู่แล้วนะคะ ในส่วนของตัวแบรนด์หรือว่าตัวโลโก้ของแบรนด์ ADIDAS ถ้าใครใส่เสื้อแจ็คเก็ตนะคะ แล้วก็เห็นว่ามี 3 แถบอยู่ตรงเสื้อแจ็คเก็ตนะคะตรงบ่า หรือว่าใครใส่รองเท้าของแบรนด์ ADIDAS แล้วนะคะ ก็จะเห็น 3 แถบอยู่ตรงข้างรองเท้า เขาบอกว่าถ้าใครทราบถึงประวัติของแบรนด์นี้นะคะ ในส่วนของทางผู้บริหารหรือว่าคนที่เขาก่อตั้งที่เป็นคนเยอรมนีเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆแล้วเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะออกแบบสัญลักษณ์อันนี้ออกมาเพื่อเป็นกระแสแฟชั่นที่จะเติบโตขึ้นมาอย่างในปัจจุบันนี้แต่อย่างใดนะคะแต่ว่าในส่วนไอ้เจ้า3แถบเนี่ยค่ะเป็นการคิดค้นเพื่อที่จะติดไปที่รองเท้าสมัยก่อนที่เขาออกแบบออกมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแถบเชือกหรือว่าแถบหนังที่เขาติดตรงด้านข้างของรองเท้าเนี่ยก็เพื่อที่จะให้กระชับเท้าเพิ่มมากขึ้นแต่พอนานวันไปเนี่ยไอตัว3แถบเนี่ยค่ะมันกลับกลายมาเป็นโลโก้แล้วก็เป็นไอคอนสไตล์ที่สำคัญนะคะที่สร้างการจดจำแล้วก็สร้างมูลค่าในปัจจุบันให้กับแบรนด์ ADIDAS ด้วยและในส่วนของในเรื่องของเทคโนโลยีนะคะหลายๆแบรนด์ในปัจจุบันเนี่ยเขาจะต้องบอกเลยว่านอกเหนือจากการสร้างสินค้าที่มีคุณภาพแล้วก็เจาะเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้อย่างชัดเจนแล้วการใช้ innovation หรือว่าเทคโนโลยีนะคะเข้ามาอยู่ในส่วนของตัว Product หรือว่าผลิตภัณฑ์นั้นก็เป็นเรื่องที่สำคัญและแบรนด์ ADIDAS เองนะคะคุณผู้ชมก็คงจะทราบนะคะสำหรับใครหลายๆคนที่เล่นกีฬาหรือว่าติดตามชมการถ่ายทอดสดกีฬาไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลบาสเกตบอลหรือว่ากีฬาวิ่งต่างๆเนี่ยจะเห็นว่านักกีฬาระดับโลกหรือว่านักกีฬาโอลิมปิกต่างๆเนี่ยก็จะเลือกใช้รองเท้าหรือว่าอุปกรณ์กีฬาเสื้อผ้าต่างๆของแบรนด์ ADIDAS ที่ ADIDAS เนี่ยได้เป็นสปอนเซอร์อยู่อย่างหลากหลายด้วยยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะคะ สำหรับใครที่เป็นคอแฟนบอล เดวิดเบคแฮมรูนี่ โรนัลโดอย่างเงี้ยค่ะหลายๆคนนะคะก็จะชอบใส่เสื้อผ้าของแบรนด์นี้ด้วยแล้วเขาก็บอกนะคะว่าการใช้เทคโนโลยีของแบรนด์ ADIDAS นะคะก็มีส่วนช่วยทำให้นักกีฬาเนี่ยบาดเจ็บน้อยลงปกป้องแล้วก็กันกระแทกได้มากขึ้นวิ่งเร็วได้เพิ่มขึ้นเพียงเสี้ยววินาทีนี้ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญนะคะเพราะว่าสินค้าหลายๆอย่างของแบรนด์ ADIDAS เนี่ยเขามีการใช้นวัตกรรมต่างๆเนี่ยเข้ามาช่วยเสริมเพื่อที่ทำให้ Product เขามีความแตกต่างแล้วก็หลากหลายมากขึ้นยกตัวอย่างง่ายๆในเรื่องของรองเท้าสตั๊ดนะคะก็เป็นรองเท้าฟุตบอลที่เป็นรองเท้าสตั๊ดที่สามารถถอดปุ่มสตั๊ดออกได้มีการใช้เทคโนโลยีต่างๆที่สามารถทำให้ตัวรองเท้าเนี่ยเบาขึ้น กระชับมากขึ้นแล้วก็มีตัวที่เขาเรียกว่าเป็น Energy Sling นะคะที่อยู่ในส่วนหน้าของรองเท้าสตั๊ดเพื่อที่จะช่วยลด การ วิ่งตัดบอลเนี่ยแล้วก็เพิ่มความคล่องตัวให้กับนักกีฬาที่เล่นกีฬาฟุตบอลเนี่ยเพิ่มได้มากขึ้นโอ้โหนี่ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่สำคัญนะคะที่นอกจากจะมีการนำเอาแฟชั่นมารวมอยู่ในตัวออกแบบผลิตภัณฑ์แล้วการนำเอาดีไซเนอร์หลากหลายที่ชื่อดังๆนะคะเข้ามาร่วมออกแบบดีไซน์สินค้าการสร้างสินค้าให้มีความโดดเด่นแล้วก็มีการใช้เทคโนโลยีนะคะเข้ามารองรับเพิ่มมากขึ้นนี่ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญของแบรนด์ ADIDAS นั่นเองค่ะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะ ไม้เด็ดการตลาดนะคะของเรานะคะก็คงจะต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ ส่วนใครนะคะที่สนใจแล้วก็อยากที่จะติดตามชมรายการ Biz Connect ไม้เด็ดการตลาด แล้วก็รวมไปถึง Biz Connect ในแต่ละวันนั้นย้อนหลังนะคะ ก็สามารถ search หาได้นะคะทั้ง Facebook แล้วก็รวมไปถึง YouTube ด้วยค่ะ search หาคำว่า Nation Biz Connect นั่นเองค่ะส่วนวันนี้นะคะดิฉันและทีมงานนะคะก็คงจะต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน ส่วนคราวหน้าค่ะ ห้ามพลาดนะคะ เพราะว่าเรายังมีไม้เด็ดการตลาดของแบรนด์ดังที่จะนำมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามชมกันอย่างเช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้คงจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ